ดูความใสนะครับ ความคมชัดของเขานะครับ ของกล้องของแบรนด์ Vortex เวอร์ชันสอง ตัวนี้จะมีไฟจุดแดงที่ตรงกลางนะครับนะฮะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Vortex นะครับ เลนส์เขาจะใสแล้วก็คมมากเลยนะครับท่านสมาชิกนะครับ ถ่ายคลิปเลยนะเพราะเลนส์เขาเนี่ยเป็นแบบเลนส์ Full เอช ดี นะครับ นะฮะเลนส์คุณภาพสูงนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องสายล่านะครับท่านสมาชิกนะครับ สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน เก้าเก้า แคมปิ้งนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นกล้องของแบรนด์อ่า Vortex CROSSFIRE เวอร์ชันสองนะครับ รุ่นนี้ตาขยายก็ สามถึงเก้าเท่าขนาดหน้าเลนส์สี่สิบมิล ตัวนี้เป็นแบบมีไฟนะครับเป็นไฟจุดแดงจุดเดียวนะ ปรับความเข้มของแสงได้ถึงสิบเอ็ดระดับนะครับ นี่นะฮะ เริ่มตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งถึงสิบเอ็ดนะฮะความเข้มของแสง นะครับเดี๋ยวดูเส้นเลนเขานะครับเป็นแบบจุดแดงอย่างนี้นะฮะ เนี่ย นี่ครับ เนี่ยเป็นแบบจุดแดงจุดเดียวงี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ก็ตัวนี้จะปรับถึง ปรับความสว่างของแสงถึงสิบเอ็ดระดับเลยนะครับนะเป็นจุดแดงจุดเดียวนะครับท่านสมาชิกนะครับ ตัวกล้องนี้นะฮะยาวอยู่ที่น่าจะสามสิบเอ็ด ซี เอ็ม นี่สามสิบเอ็ด ซี เอ็ม น้ำหนักนะฮะ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบหกกรัมนะครับ รุ่นนี้นะฮะหน้าเลนส์นี่สี่สิบมิลนะครับนะฮะ ท่อยี่สิบห้ามิล ตัวนี้เป็นตัวปรับในนะท่านสมาชิกนะครับ นี่ปรับในนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับ สูงต่ำนะฮะ โทษทีครับเป็นตัวปรับซ้ายขวาตัวนี้ใช้มือหมุนได้เลยนะสมาชิกนะครับนี่ นะครับหมุนง่ายนะเวลาปรับนะฮะไม่ต้องใช้เหรียญนะฮะ ใช้มือหมุนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับสูงต่ำด้านบน นะครับ เนี่ย เนี่ย ตัวนี้ตาขยายก็ สามถึงเก้า เท่าเลยนะปรับซูมนะฮะ ระยะทำการก็สองร้อยกว่าเมตรนะครับเกือบสามร้อยเมตรนะ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเลนตานะครับนี่ สำหรับสมาชิกบางท่านนี่นะฮะที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะฮะแต่ถ้าเป็นสายตาปกติไม่ต้องปรับใช้งานนะฮะเป็นตัวปรับความคมชัดของภาพของกล้องนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องล้างถ่านนะครับ นี่ช่องรางถ่านนะครับ นี่ฮะ ตัวกล้องกันน้ำได้ดีนะมีซินยางนะครับเนี่ย เนี่ย ปรับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเอ็ดเลยนะความสว่างของแสงนะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกนิดศูนย์นะคือว่าไม่สว่างนี่ก็จะมี ตัวบอกจุดเนี่ยนะจุดเนี่ยเป็นบอกหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะฮะสิบเอ็ดนะปรับ เราต้องดูที่จุดนี้นะครับเวลาปรับนะครับ สวยงามนะครับน้ำหนักเบา ชุดนี้เป็นกล้องไซล่านะครับ นะครับพก น้ำหนักเบาเลนส์ใส นะฮะเลนส์นี้เป็นเลนส์ Full เอช ดี นะครับ ก็ดูตามคลิปนั่นนะฮะนะครับ body สวยงามนะครับ น้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับ ตัวนี้สำหรับสายล่าเลยนะสมาชิกนะครับ สวยงามนะครับ สำหรับชุดของแถมเขานะครับสมาชิกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฝา เป็นแบบยางซิลิโคนนี่นะฮะ นี่ครับนี่ครับ เปิดปิดหน้าหลังนะครับเป็นแบบยางซิลิโคนนะครับหนึ่งชุดนะครับ นะฮะนี่นะครับ แล้วก็จะมี ขาแบบมองลอดศูนย์นะ เป็นขาแบบน็อตคู่นะครับเนี่ย นี่ครับนี่มองลอดศูนย์นะนี่น็อตคู่ ขาแข็งแรงนะฮะนะครับ นี่ฮะมองลอดศูนย์น็อตคู่หนึ่งคู่นะฮะ แถมให้นะครับท่านสมาชิกนะครับขาแข็งแรงหนึ่งคู่แบบ มองลอดศูนย์นะแถมให้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็จะมี ฐานนะครับ นี่ ฐานเนี่ยสำหรับ ใส่กับกล้องนะฮะใช้ให้ ใช้ก้อนเดียวแต่แถมให้สองก้อนเป็นแบรนด์ Panasonic นะครับสองก้อนนะครับแถมให้นะครับ แล้วก็จะมี ตัว วัดระดับน้ำเป็นแบบรัดท่อนะครับนี่รัดกระท่อนี่เลยนะ รัดติดนะฮะรัดกระท่อเนี่ยนะครับนะฮะ หนึ่งตัวนะวัดระดับน้ำรัดท่อหนึ่งตัว ปากแก L นะฮะ นะครับ แล้วก็ เลเซอร์แดง ชี้เป้าหนึ่งชุดนะครับแถมให้นะครับ นี่นะปรับสูงต่ำซ้ายขวาได้นะ รางก็ทั้งสิบเอ็ดมิลยี่สิบมิลใช้ได้หมดนะ นะครับแถมให้นะครับเลเซอร์ชี้เป้าหนึ่งตัวนะครับ พร้อมปากกา L สองชุดนะครับนะฮะ สำหรับล็อกขาแล้วก็ปรับ ตัวเลเซอร์สูงต่ำนะครับ แล้วก็ฐานเนี่ยนะฮะ ปกติใช้สามก้อนแถมให้หกก้อนนะแต่แปลให้ สามก้อนเป็นหกก้อนนะครับ นะครับ แล้วก็จะมี ผ้านะครับเป็นผ้าของเขาเลยนะ เป็นกำมะหยี่อย่างดีนะฮะหนึ่งผืนนะครับ นะครับผ้ากำมะหยี่อย่างดีหนึ่งผืนนะฮะแถมให้ นะครับ แล้วก็ โบชัวเขานะ หนึ่งเล่มนะนะครับ พร้อมมารับประกันนะครับ นะครับ แล้วก็ ไฟฉาย นี่ไฟฉายแรงสูงเดินป่านะ นะครับหนึ่งหนึ่งชุดนะครับ เนี่ยฮะ นะฮะไฟฉายแรงสูงหนึ่งชุดนะครับ พกพาสะดวกนะฮะใช้งานง่ายพร้อมสายชาร์จหนึ่งเส้นนะครับนะครับ สำหรับ เงื่อนไขการรับประกันนะท่านสมาชิกนะครับ สินค้านะฮะซื้อไปไม่ตรงปกนะครับ ทางร้านยินดีรับคืนภายในเจ็ดวันนะครับนะฮะแต่ว่าสินค้าต้องกลับมาในสภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่ตรงปกนะฮะแต่ถ้ามีปัญหาภายในหนึ่งเดือนทางร้านก็จะเคลมหรือเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีเลยนะครับท่านสมาชิกนะครับ สินค้านะครับประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับท่านสมาชิกนะครับสำหรับราคาเขานะครับนะฮะ Vortex นะครับ นะครับ สามเก้าสี่สิบแบบมีไฟนะครับนะฮะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับท่านสมาชิกนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับท่านสมาชิกนะครับติดต่อตามช่องทางนี้นะครับนะฮะ สินค้าเรามีหน้าร้านนะครับตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับนะฮะถ้าไม่ตรงปกก็ ไม่ต้องรับนะฮะ ตามร้านดีๆคืนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะฮะนะครับ แต่ว่าท่านไหนก็มีเวลาก็สามารถมารับชมสินค้าของเรานะฮะร้านเราอยู่ที่คลองถมนะครับคลองถมเก่านะฮะ นะครับตรงตึกเศรษฐีวันพลาซ่านะครับนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะฝากกดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะทางร้านก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ยมาลงรับชมไปเรื่อยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ